ไทยเราเป็นหนึ่งใน สิบสาม ประเทศที่เข้าไปเป็นหุ้นส่วนของกลุ่ม BRICS นะคะ นี่คือข่าวดีในทางเศรษฐกิจความร่วมมือระหว่างประเทศของบ้านเราหรือเปล่าคะในมุมของอาจารย์
คือตัว BRICS จริงๆนะทำช่วยในทางอ้อมทำให้เราเนี่ยเข้าใจประเทศบางประเทศอะไรมากขึ้นแต่ไม่ใช่ทางตรงครับแต่สิ่งที่อันตรายคืออะไรครับยิ่งรวมกันเยอะมากการที่จะเกิดเอกภาพเนี่ยยิ่งยากมากเลย แต่สิ่งที่เป็นความหวังของทุกคนคือขอให้เป็นเวทีที่มีการถ่วงดุลนะครับถ่วงดุลทางด้านอเมริกาแต่ตัวนี้ก็มีต้นทุนนะการถ่วงดุลนั้นนี้ก็หมายความว่าเรากำลังประกาศตัวเรากำลังอยู่ไม่ได้อยู่ข้างอเมริกาซึ่งทรัมป์อาจจะเล่นงานเราได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเข้าเป็นสมาชิกอันนี้ปั๊บเนี่ยหมายถึงว่าจะตกอยู่ภายใต้